สวัสดีนะคะท่านผู้ชม นะคะ FC สุขุสุขคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะ มือนี้แอดกามาติดตาม ตัวเลขนะคะลาวพัฒนานะคะ ของเซียนใบ้นะคะ ว่างวดนี้เพิ่นจะได้ตัวเด่นตัว นี้นะคะเซียนใบ้มาแล้ว <laughs> เข้าเลขเด่นมาสิ นี่นะคะท่านผู้ชมนะ เซียนเพิ่นกะอันนี้นะคะเอาสดเข้าไป นี่ดี วันที่13เนาะเพิ่นว่า อันนี้งวดไหนนี่11โอ้เพิ่นเก็บไปเบิด เข้าแต่เลขเด่นเพิ่นว่านะคะท่านผู้ชมเข้า50ก็ถือว่าก็ อันนี้นะคะท่านผู้ชมอ่ะตามต้องงวดต่อไปนะคะงวดวันที่15เนาะ แต่งทางในรถมันก็เรียนบ้านละ <laughs> เอาไม่นะคะ เอาตลกตะเลียงไปละเสี้ยนกันเลย มันก็ถือว่าบรุษนะคะกับของเล่าอยู่แล้วสีทิมเหรอท่านผู้ชม เอาเห็นตลกตะเลียงไปเอาเราก็ได้เอา นี่นะคะ นี่หาเด่นกับเขาอยู่ในละแม่ของเราเอามา
สี่คิมแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
กับเขาอยู่กับว่าเนี่ยนี่ดอกเพิ่นกับเขาอยู่แล้วก็เอาออกแล้วเพิ่นเอาทีมเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นจะจับไปนะคะท่านผู้ชมเอานี้มาสั่นอันนี้ <laughs> เอาออกไปมาสั่นอย่ามาไต่ นะงวด วันที่15นะคะ สู้ๆนะคะเซียน <laughs> แมงแล้วสีกถิ่มแล้วอ่อนแล้วเบาแล้ววันเสียอ่อนไหม เขาบ่คือของเจ้าของบ่ล่ะ
<laughs> สีละ
มักจะเล่าสีอ่อน
เพิ่นให้เรียน4ร่อง8นะคะท่านผู้ชมค่ะ8 9ควายข่อยเสียดายเด้เนาะ
เนาะคือบ่ได้เอาไว้
บ่มีหรอ
เอาคือบ่คือกัน
เนาะ
เอาไปตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสูตรก็ชอบเสี้ยนใดก็ชมสูตรเสี้ยนนั้นนะคะ ชมไปน้ำกันเบิดก็ได้นะคะท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะก็หลายๆอย่างนะคะมันก็มีเขามีหลุดนะคะ แต่ของเซียนใบนี่เลขเด่นเลขร่องเพิ่นก็พลาดยากนะคะท่านผู้ชม
ที่ว่าเข้าตลอดก็ได้เนาะ
เข้าตลอดก็ได้นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเลขร่องเพิ่น
แตกสามตัวเลยเด้อ542 งวดนี่
เด่น 4รอง9นะคะ แต่นี่เขาไม่รุดเนาะธรรมดานะคะ ก็ว่ามันสีมาคักๆแล้วท่านผู้ชมหาศูนย์รอหันกระไดเรามักคักไหล
ผิดแต้มเดียวเนาะ
มาหอดได้มาเสาเพิ่นเรียนเอามาบอกเพิ่นอันเพิ่นว่าอันหาศูนย์เพิ่นปวดอกเพิ่นปวดใจเพิ่นว่านะ <laughs> เรียนมาเมื่อเช้านี้ ทุบหน้าอกนะ
ก็ปวดใจแล้วแต้มเดียวท่านผู้ชมค่ะเสียดายค่ะเนาะเสียดายเสียดาย
แต้มหนึ่งนะคะ งวดนี้ให้ปวดใจเด้อ อยู่ไกลถนนจักหน่อยนะคะเพราะว่าเสียงรถเนาะ เก้ายังอีกบาทนี่95เอ้า อันนี้เด่นของเราสุดๆนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นคนศิลป์เนาะเพิ่นก็เฮ็ดตัวเลข
เป็นตัวอย่างนะคะท่านผู้ชม
อ๋อบอกคักๆ ตบมือนี่ถ้าแอดเลขตบมือนี่เลขเข้าแล้วเด้อ
4984เนาะตัวเด่นเพิ่น นี่นะคะท่านผู้ชม
เก้าหาเด้อเพิ่นขีดสีคักๆนั่น
เอาอย่าเป่าอยู่เสียน <laughs> นี่นะคะ ก็คือ อันไหนนี่ โอ้อ่ะ49นะคะ49 89 84นะคะ928 582นะคะ58นะคะ4295นะคะ4282เนาะนะคะผู้ชม เอาอีกอย่างอีกบาทนี่ มาคักได้เก่าหานั่นเฮ็ดจังซั่นเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะผู้ชมแนวทางเนาะ นี่นะคะเซียนของเซียนใบเนาะอันใดเพิ่นว่าอย่างก็
มั่นใจเด้อเพิ่นตบแขนให้เลย
อันใดอีกบาทนี่
มั่นใจเพิ่นมั่นใจ
นี่บ่
มั่นใจ อ่ะ
เอาจังใดอีกบาทของเรา เอาเพิ่นต้องเอานี่มั่นใจ <laughs> นี่นะคะ มั่นใจเลขเก้าก็เลขหาเพิ่นบ่เนาะไอ้เลข นี่เพิ่นเป็นจังซี่แต่เก่าเพิ่นอันนี้ นี่นะคะเอาขอให้มานะคะของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องปวดอกอีกแล้ว
อืม
<laughs> ทุบหัวใจเอา
คือเหมือนกันล่ะ
มืดเนาะ
เนาะย้อนแสงเหมือนนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมมืดนิดนึงนะเอาเดี๋ยวเอาตัวเลขมาย้ำไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยว มืดเนาะ
เหมือน เดี๋ยวเราก็จะถ่ายตอนจบให้อยู่
เอาอีกอย่างอีกบัดนี้
ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศเพิ่นอันนี้ไปก่อนนะ
โอ้ แม่ตัวเด่น4กับ8
อืมค่ะท่านผู้ชม
4กับ8นะคะตัวเด่นของเพิ่น
อืม
ตัวที่เพิ่นชอบนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ เพิ่นก็จะทบทวนตัวเลข
เอาแม่
อีกสักก่อนนะคะท่านผู้ชมก็ นี่อย่างอีกบันเพิ่นว่า เพิ่นว่าอย่างแม่
มันใจ
โอ้เพิ่นมั่นใจนะคะท่านผู้ชม
อืม อืม
นี่ เพิ่นได้สูตรอิหยังมาแม่
บ่
สูตรอันของเราอันเก่าโอ้นี่นะคะ เด่น4รอง8นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางของเซียนใบ้ เลขเด่นเลขรองนะคะพลาดยากนะคะของเซียนเข้าตลอด แต่บางเทื่อเราจับพอเข้าเราบ่ได้จับตัวเลข หลายตัวนะคะท่านผู้ชมว่าคือหลายตัวนะคะก็ ลองเอาไปคัดกรองพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะว่าตัวเลข ที่ท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบ นะคะจะเป็นได้ตัวใดนะคะ สำหรับ42อันก็มักอยู่ด้วยนะแม่4เลข4ตัวของคน4295ชุด4ตัว มีชุดเดียวนะคะท่านผู้ชม โอ้เพิ่นให้เป็นบนส่วนตัวเลขบน92 54 58ชุดล่าง42 82ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม เอื้อยเขียวพารวยนะคะแล้วก็เอื้อยเขียว Channel นะคะท่านผู้ชม
อืม
กันนะคะเพราะว่า มือนี้เซียนเพิ่นจะให้มันเฮาบ่
อืม
ท่านผู้ชมที่เขามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะในงวดวันที่15นะคะเดือน7นะคะ เดือน6 หาพ.ศ. 2565นะคะ เด่น4ข่อยก็มักเนาะ มักเลข4คือกันนำเพิ่นมันบ่เอเล่ถือว่า
449 44 ของเพิ่น
เลข 4 ก็ เฮาก็วิเคราะห์เลขไปนำกันเนาะว่าเลข4ก็บ่มาโดนแล้วนะคะเลข4ก็ได้คือสิมาลอยอันก้นงวดนี่ก็บ่จักเนาะ
เพิ่นสามตัวหรือว่าแม่
หืม
สามตัวถ้วนหรอแม่
ทวนแล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมันแคปหน้าจอกัน อ่ะ
ล่อง8 89โอ้เจ็บนะคะท่านผู้ชมค่ะ89โอ้ยมั่นใจค่ะน้องเมื่อกี้นี่ก็ได้
ค่ะสวัสดีนะคะ